ดีนะเอ่อภาษีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่
วันนี้จะไปไหนบอกเขา
พี่โดนวางยาป่ะ
โอ้โห มันทำกันอย่างนี้ได้ไงวะ
พี่ต้องเอาเรียกค่าฟ้องร้องค่าเสียหายนะ
เราต้องมันต้องเอาไว้ไม่ได้แล้ว วันนี้วันนี้เราอ่าภาษีวันนี้มียูทูบเบอร์หลาย
ขอผมมาท้าได้เนี่ย
ๆช่องนะ ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องที่มาวันนี้ถ่ายทำ
พี่หยกเพชร พี่หยกเพชรโดนวางยานะ
โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพากันชมนะ อ่ะเจ้าบ่าวนี่นักเลงตีผึ้งแห่งเพชรบุรีนะครับอ่ะฝากช่องได้เลยนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
ไหมครับ
เอ็ม อาร์ พาหิวนะครับวันนี้มาเยี่ยมพี่ตั้มก่อการดีนะครับผม
อ่ะ ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ก็เลยไปตีผึ้งกันช่อง YouTube ในฝากฝากช่องไว้ด้วยนะ ช่องนี้ก็น่าดู
เอ็ม อาร์ พาหิวนะครับผมวันนี้ผมก็มาเยี่ยมถึงรังหมอปลาก็คือบ้านหมอปลา
น่าดูนะครับ อืม
เขาก็ต้องเลือก
นะ
วัน
โบวี่แหละ
วันนี้ก็มีหลาย ๆ ช่องมาถ่ายทำ
โบราณไม่ไหวนะ
อืม
เออของโบของโบได้คิวแล้วได้คิวแล้ว
เฮฮา พี่บอยพี่บอยโกคัต
สองห้าสองห้า
แปด
สองห้าคุณพี่
อายุ
โบถ่ายเอ่อถ่ายสองเทปเลย
สามห้าสามสามแปดสามเก้าแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
หมอปลาล่ะ
วันนี้เด็กชุดใหม่
จ๋า
สาม
เด็กชุดใหม่
ก็มี
อันนี้คือเด็กรุ่นหลัง
มีมีสเปซครับต้องไปถ่ายดีเวอร์แล้วก็ถ่าย
แล้วทำไมมารู้จักพี่กันได้ไง
วันนี้มาถ่ายทำ
พนักงานในบริษัท
ขาย
ขายเสื้อผ้าคนอ้วนไงเนี่ยน้องพนักงาน
คือเราจะไม่รับคน
ทำไปทำมาแล้วก็รับ
โอ้โหคนนี้เขาน่า
แบบนี้
คนอ้วน
รักจริง
เลยใช่ไหม
ก็คนอ้วนเขาหางานยาก
แต่นี่นะ น่าโอเค
แล้วก็รับไปรับมาเป็นคนอ้วนหมดเลยงงเหมือนกัน
ไม่หางานยากไปหาผัวยากมีสองอย่างนะครับ
เฮ้ย เน่เน่อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่านะคะ
เขามีนะยัง
อย่านะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนความคิดนะคะเปลี่ยนความคิดนะคะโบวี่มีผัวตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
อืม
อายุอายุ
มีผัวตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ด
อยู่กันมาสิบเก้าปีแล้วค่ะ
เลิกยัง
ยังค่ะเลิกอะเลิกผ้า
ทำไมไม่เลิก ทำไมไม่เลิก
แซ่บ หนังแซ่บมาก
เฮ้ยมันยัง
นี่ก็พี่ตั้มก่อการดีนะครับผมนี่พี่ตั้ม
เลย
ทำไมไม่เลิก
ก่อการดียังไงก็ฝาก
เรื่องอะไรอ่ะ
ผมถามผู้ชาย
ความรักอะมันไม่มีอันนี้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดราม่า
นี่ก็
อะโดนโดนโดนโบลี่
ก็จะมาอะไร
บอย
โดนโบลี่งั้นละคุณเนี่ย
อะไรก็ถามเออ
หมอ ทุกคนรู้จักกันดีครับผม
ไอ้นี่นะไอ้ลุงกกอกเนี่ยคนตามมาประจำเดี๋ยวนี้คุณติดตามเหมือนลุงกกอกอีกคนนึงแล้วนะ เนี่ยมีคนไลฟ์สด
แลนด์มาร์ค
มีแค่ผัวคนเดียวแล้วก็คุยแค่ผัวแค่คนเดียวเลยอ่ะ
ตามมาเนี่ย โอ้ยเอฟ ซี ข้างไข่เยอะเลยเนี่ย
ไม่แล้วทำไมจะต้องไปโอ้ข้างใครเออใช่เคย
เนี่ย เอฟ ซี ข้างไข่เขา
เออ
เสียเลย
ไม่บอกไว้เลยนะ
ห้ามเจ้าชู้
ไม่ใช่คนอ้วนเนี่ยไม่ได้หาผัวยาก พูดเลย
อืม
นี่พูดเลยพูดจากใจที่แบบตอนเด็กเนี่ยคิดว่าเออเราเป็นเด็กอ้วนมาตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบนะหมอปลา
ท่านครับท่าน
เราแค่คิดว่า
ท่านครับสวัสดีครับท่านผมผมเจอท่านแล้วอ่ะ
ภาษีครับภาษีครับ
นี่ครับท่านภาษี
โอ้โห
ท่านสบายดีนะครับ ท่านครับโอ้
เพราะสี่แยกเมืองทิพย์
ยเจอ
วันละ
โอ้ย ท่านสบายดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านขอสัมภาษณ์สัมภาษณ์ท่านหน่อยเอามามามาขอมามา
พี่
ครับ
ยกเพชรลงวางยาจริง
เดาเล่าเหรอ
แต่ผมช่วยไว้
อ๋อท่านครับท่านครับคุยกับ
โอ้ย
เอฟ ซีหน่อยครับ
ยอดเลยอ่ะ
ให้คุยเลยครับ มึงจะหัวเราะทำไมคุยเอฟ
พี่
ซี อ่า
ยกเพชรลงวางยาครับ
เออเราเราให้ฟังเราให้ฟัง
บุญชวนยกเพชรยกเพชรลงวางยามันกล้วยหอม
ครับ
กล้วยหอมมาไง
ครับ
ครับท่าน
กล้วยหอมบ้านผมอ่ะ
อ๋อท่านตอนนี้ท่านเยี่ยวยังสีม่วงอยู่ไหมครับ
เออเออ
ไม่ไม่สีม่วงนะครับ
ผมไม่เชื่อท่าน
เรื่องแค่สีเหลือง
อ่ะขอดูไข่หน่อย
นี่ครับ
อ่ะเปิดให้ดู
นี่
อะไรวะเวลาไลฟ์สดไม่มีใครกล้าเลยเนี่ยมันต้องมีคนกล้าดิ
อ่า
ไลฟ์สดเลยท่านครับ
เอาอย่างนี้พี่บอยโชว์ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอขอดูพัดภาษีก่อนถ้าภาษีอยากดูฉี่ท่านสีม่วงหรือเหลือง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรื่องครับ
ไม่เชื่อท่านเจียวก็ดู
ผมเยี่ยมหมดแล้ว
ไม่ไม่งั้นขอดูดูไข่มันจะต้องมีสีสีอยู่
อ๋อเยี่ยมหมดแล้วครับ
ไม่เชื่อ
ขอเยี่ยมหมดแล้วครับ
ขอดู
ขอเยี่ยมหมดแล้ว
ก็ขอดู
นี่ครับ
อ่ะดู
ถอดไม่เป็น
อ่ะผมบอกให้ ดูอ่ะ
ไม่ดูครับ
ไม่ดู
ใครขี้
อะไร
อ๋อแมวขี้ไว้
รอบใหญ่
แมวขี้ไว้
มึง
อ๋อชุบเพชรตะวันยายเนี่ยครับ
โอ้มานอนขี้ใช่ไหม
ท่านนอนที่ด้วยเหรอครับ
แมวขี้ไว้ผมเช็ดให้
อ๋อ ที่ไว้เขาเช็ดให้
มันนอนขี้
ท่านประสิทธิ์ครับท่านชอบคนไหนวันนี้ผมพา
ไม่ชอบเลยครับ
เอาเจ้า
แม่ทำให้มีเมีย
ทำไมครับ
แม่เขาถือศีลอยู่
แม่ถือศีลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึง
แล้วมีผัวได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับ
อ่ะคุณชอบใครผมเอาน้องๆไหมคุณเลือก
ผมไม่ชอบเลยครับ
ทำไมครับ
ผมเคยดูคุณจะตี้อยู่เนี่ย
หรอ
ครับผมได้เล่นสี่ทุ่ม
ได้ถึงสี่ทุ่ม
ครับผม
มึงดูโคโยตี้ได้ถึงสี่ทุ่ม
ครับผม
พอห้าทุ่ม
ไม่ฟื้นเลย ไม่ฟื้นจริง
มึงคุยอะไรกับมึง
ดูอะไรดูอะไร
ๆดูคุณจะตี้ที่บ้านที่
มันมันมันมาทำไมโคโยตี้
มันเต้น
เต้นยังไงดูเนี่ย
เต้นเตอเด้อเด้อ
อ้าวเขาเต้นแบบนี้ป่ะอ่ะรูดอ่ะให้รูดเลยอ่ะรูด
ทำไม
เขาไม่ได้รูดไงอ้าว
ผม
เดี๋ยว
กลับด้านเลยกลับด้านเลย
ก
กลับด้านถ่ายไปเลยเนาะเอาให้ถนัด
ท่านประสิทธิ์ครับ
ครับ
ท่านอยู่เฉยๆเดี๋ยวจะมีโคโยตี้มาเต้นกับท่าน
ผมไม่เต้น
อ่ะท่านอยู่เฉยๆ
ไง
เตอเด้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 อ โอ้ยเฮีย เดี๋ยวกูบอกให้มึงเอามึงก็ไม่เอา
ไม่เอาครับ
อายอ่ะ
อายครับ
ทำไมอาย
แม่เขาไม่ให้เอาใคร
แม่ไม่เอาใครครับผม
แต่เขาชักเอาเลย
ไม่ชักครับ
ทำไมไม่ชัก
ไม่ชักครับ
ทำไมไม่ชัก
ไม่เคยชักเลย
อ่ะชักให้
ไม่ชักครับ
เงียบไหม
ไม่เงียบครับ
ทำไมเพราะมันไม่
ไม่เงียบเลย
เอาชอบเนี่ยคุณชอบคนไหนนะคน
ไม่ชอบเลย
แข็งไหม
ไม่แข็งไม่แข็งเลย
ไม่เชื่อ
ไม่ไม่เคยแข็งเลยเคยแข็งเที่ยวเดียว
ขอจับดู
แค่เที่ยวเดียว
ให้จับ
ให้จับปะ
ให้จับเคยแข็งเที่ยว
อ่ะหนูหนูมานะมามาจับหน่อยจับหน่อย
เฮ้ยอายเฮ้ยอย่า
เดี๋ยววันนี้น้องจับหน่อยนะ ภาษีอยู่เฉยๆอยู่เฉย
เอาครับเอาไปเถอะ
เอาไปเถอะ
ๆภาษีหลับตาหลับตาภาษีหลับตา
อะไรครับน้องทำอะไรผม
น้องก็จับไข่คุณไง
เอาละ
ประสบการณ์เนาะ
เออประสบการณ์ ภาษีหลับตา
ผมไม่หลับครับผมหลับไม่ได้
จับเอาผมปิดตาคุณผมปิดตาคุณแล้วอย่าให้สาวๆจับไข่คุณนะ
ผมไม่จับครับ
อ่ะผมปิดตาคุณ อ่ะน้องจับด้วยลูก
ผมขอให้ไม่กันเลยครับ
เฮ้ยคุณออกไปก่อนคุณออกไปก่อนออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยว พระศรีเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเราเจอกันนะครับพระศรีครับ
ครับขอโทษขอโทษครับ
ตามสบาย
มีตัวใหม่มีตัว
เฮ้ยก่อนพาไปนู่นก่อนเดี๋ยวกินข้าวมันสกปรกพาเอาก่อนไอ้เอกชัยไปนู่นก่อน
งงมันมึน
มึงพาไปนู่นก่อน
เอามามาได้ปะ
เอกชัย
อันนี้
อย่าอย่าเข้าโกงสกปรก
ไม่เข้าเลย ใครลากผมมา
มามา
อุ้ยอีนี่
ได้ได้
เอาเสื้อผ้ามาปะ นี่ไงหนูมีชุดสมัยหนูไง
ไม่
อันนี้มาจากช่องไหนครับมาจากเพจไหนเอ่ย
พยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์ค่ะ
พยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์ฝากเพจได้ครับอันนี้
พอเปียกปั๊บให้เปลี่ยน
ค่ะฝากเพจด้วยนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะไลฟ์สด
มีอะไรบ้างเอ่ยในเพจ
มีเอ่อก็มีเจ๊คอนเทนต์กินต่างๆ แล้วก็ขายเสื้อผ้าเป็นหลัก
ปกติเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะแล้วบังเอิญก็ไลฟ์สไตล์ธรรมดา
ไม่ใช่ปกติเทสเป็นเมียคนนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่มานี่นะปาน
วันนี้วันนี้มี
มันมีหลายบทบาทหน้าที่
อ่า
นะ
บางวันเป็นผัว
บางวัน
อันนี้พี่บอยครับนะครับพี่บอย
ก็เป็นเมีย
สวัสดีครับ
ฝากช่องน้องตั้มด้วยครับผู้ก่อการดี
พี่ต่อการดีครับพี่ตั้มครับ
พี่ตั้มพี่ต่อการดีคนดัง
แล้ววันไหนเรา
นะพี่บอยคัทวันนี้
เป็นเมีย
โอ้บอยคัทวันนี้จะมา
เมียเมียผัวผัวเป็นเมีย
ถ่ายทำตีพึ่งกันนะครับเดี๋ยวจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ
แฟนเขาน่ารักนะ
สนุกสนานกันวันนี้สนุกสนานกันครับ
แฟนอะไร